สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้ก็พบกันในคลิปที่สองนะครับเนาะ สำหรับคลิปแรกก็เป็นชุดสรุปบนนะครับเนาะ อ่าคลิปนี้ก็พ่อน้อยก็สิมาลงเลขเด่นบนให้เบิ่งอีกสูตรหนึ่งนะครับเนาะ อ่าลง สูตร สองตัวมาหนึ่งตัวให้ชมไปแล้วสองสูตร ก่อนสรุปบนนะครับเนาะ วันนี้ก็ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สิมาคำนวณสูตรเด่นบนสามตัวอ่า เพราะว่ายังไม่ได้ลง วิธีคำนวณให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับเนาะ แต่ว่า เขียนลงไปเป็นสูตรเด่นในชุดสรุปแล้วนะครับเนาะ ก่อนอื่นก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นสูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หลังจากฝากคำเตือนแล้วเฮาก็สิมาเบิ่ง วิธีคำนวณนะครับเนาะเฮาสิใช้เลข หมุนของงวด อ่า รางวัลที่หนึ่งออกสามเก้าห้า เก้าหนึ่งเก้านี่ครับมาคำนวณครับ ใช้เลขหมุนครั้งที่หนึ่งแล้วก็เลขหมุนครั้งที่สี่นะครับเนาะมาคำนวณ ใช้หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่หนึ่งแล้วก็ หลักร้อยครั้งที่สี่แล้วก็เลขบวกหนึ่งคงที่ครับ สำหรับตำแหน่งที่บวกก็น้อยก็ ได้เขียนไว้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวกติผ้า คำนวณเบิ่ง สำหรับ งวดนี้ก็เป็นงวดแรกนะครับเนาะ งวดแรก สำหรับสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับเนาะเป็นสูตรใหม่เพิ่ง นำลงช่องงวดนี้เป็นงวดแรกสำหรับ วิธีคำนวณก็ แปดบวกห้า นะครับแปด บวกห้าก็เท่ากับสิบสาม ก็ได้สาม สามมาบวกสี่ว่าสามมาบวกหนึ่งคงที่นะครับก็เท่ากับสี่สี่ห้าหกครับนับเรียงแต้มไปเลยครับ สำหรับงวดแรกที่เริ่มเดินนะครับเนาะ สำหรับสูตรนี้ก็เดินมา เก้างวดแล้วครับเดินเก้างวดแล้วเลข เด่นบน งวดต่อมาเลขบนออกหกสี่สองนะครับก็ติดทางเลขหลักหลักสิบนะครับเนาะติดหลักสิบ ก็หน่อยว่า ภาษากลางเนี่ยก็ หลุดหลุด ว่าบ่เก่งนะครับเนาะ มีหลุดบ้าง อ่า งวดแรกก็ เดินเลยครับนี่ งวดที่สองครับบัดนี้ที่เริ่มเดินเนาะ เจ็ดบวกสามก็เท่ากับสิบสิบบวกหนึ่งก็เท่ากับ สิบเอ็ดก็ได้หนึ่งสองสามเลยครับ งวดต่อมาเลขบนออกศูนย์หนึ่งสองครับ งวดนี้มาทั้งสิบทั้งหน่วยครับงวดนี้มาทั้งสิบทั้งหน่วยแล้ว ครับ งวดต่อมาครับบัดนี้ลมพัดจักหน่อยนะครับเนาะ เปิดพัดลมเพราะว่ากลางวันร้อน ทำคลิปตอนกลางวันนะครับเนาะ สองบวกสองครับก็เท่ากับสี่ก็ได้สี่สี่บวกหนึ่งก็เท่ากับ ห้านะครับเนาะได้ห้าก็ได้ห้าหกเจ็ด เลขบนงวดต่อมาออกหนึ่งเก้าหกก็ เลข เด่นของเราก็ติดนี่ครับติดที่เลขหกนี่ครับติดหลักหน่วย ติดหลักหน่วยบนครับ ส่วนใหญ่สิมา หลักหน่วยนะครับเนาะสำหรับสูตรนี้ก็มาหลักสิบบ้าง ที่งวดนอกนั้นก็มา หลักหน่วย อ่า บัดนี้ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยอ่าพ่อน้อยก็ต้องขออภัยนะครับเนาะเพราะว่าบ้านพ่อน้อยอยู่ไกลทาง อ่าบางที่ก็มีคน อ่า กำลังเดินเดินมา อ่าบ่รู้ว่าพ่อน้อยกำลังถ่ายคลิปเนาะ บางคนก็เพิ่นก็อาจสิเว้าแห้งในจักหน่อยก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับเนาะ อ่าบ่เป็นหยังเนาะแค่นี้ อ่าเดินต่อครับบัดนี้ วันนี้งวดต่อมานะครับเนาะงวดต่อมา อ่าแปด บวกหกก็เท่ากับสิบสี่ก็ได้สี่ สี่บวกหนึ่งก็เท่ากับห้านะครับ ได้ห้าหกเจ็ดครับ เลขบนงวดต่อมาออกแปดศูนย์เจ็ดนะครับเนาะออกแปดศูนย์เจ็ด อ่าก็ติดเจ็ดหลักหน่วยนะครับเนาะติดเจ็ดหลักหน่วย เจ็ดหลักหน่วย อ่าต้องขออภัย เอฟ ซี นะครับเนาะเพราะพ่อน้อยมักทาสีครับ ทาสีไปนำคำนวณไปนำนะครับเนาะเพราะว่า อ่ารู้สึกว่าสีสวยงาม เวลา อ่าทาสีแล้วนะครับเนาะ ดู แบบ สะอาดตาแบบสวยงามสำหรับพ่อน้อยเนาะบางคนก็อาจสิรำคาญก็ขออภัย บัดนี้ก็งวดต่อมานะครับเนาะงวดต่อมา ห้า บวกหนึ่งครับ ห้าบวกหนึ่งก็เท่ากับหก หกบวกหนึ่งก็เท่ากับเจ็ด ก็ได้เจ็ดแปดเก้านะครับ เจ็ดแปดเก้าเลขบนงวดต่อมาออก สี่หนึ่งเจ็ดนะครับ งวดนี้ก็เข้าหลักหน่วยอีกครับนี่เดินทางหลักหน่วยอีก นะเข้าทางหลักหน่วย งวดต่อมาครับบัดนี้ สองบวกห้าก็เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งก็เท่ากับแปดครับ ก็ได้แปดเก้าศูนย์ เลขบนงวดต่อมาออกสี่ศูนย์ห้านะครับ งวดนี้เขาทางหลักสิบ ทางหลักสิบบนนะครับ งวดต่อมาครับบัดนี้งวดต่อมา อ่าหนึ่งบวกหนึ่งได้ครับศูนย์บ่มีค่าเนาะหนึ่งบวกหนึ่งก็เท่ากับสองครับก็ได้สองสามสี่ เลขบนงวดต่อมาออกห้าเก้าสี่นะครับงวดนี้ก็ อ่ามาเข้าทางด้านหลักหน่วยอีกครับนี่ เขาหลัก สิบแวกมาเขาหลักสิบได้งวดหนึ่งนะครับก็เดิน ทาง หลักหน่วยอีกครับนี่ส่วนใหญ่ อ่าแต่ว่า เดินไปเรื่อยๆนะครับเนาะบาทนี้ งวด ต่อมานะครับบัด บัดนี้งวดต่อมานะครับเนาะงวดต่อมา แปดบวกสองก็เท่ากับสิบ สิบบวกหนึ่งก็เท่ากับสิบเอ็ด ก็ได้ หนึ่งสองสามนะครับนับเป็นเรียงแต้มมาเลยครับหนึ่งสองสาม งวดต่อมาเลขบนออก อ่าห้าแปดสามนี่ครับ บัดนี้เลขเด่นเท่ากับติดเลขหลักหน่วยให้เก่าครับนี่ติดเลข หลักหน่วย ออก อ่าแปดสามนะครับเนาะ เอาทางด้านหลักหน่วย งวดต่อมาครับบัดนี้ งวดล่าสุดที่ออกไป อ่า ที่ผ่านมานะครับเนาะ ที่ออกที่ผ่านมานี่แหละ ก็ได้ตัวเก่าครับ เพียงแค่ว่า มันกลับกันครับนี่อ่าตัวบวกกลับกัน อ่าสองบวกแปดก็เท่ากับสิบสิบบวกหนึ่งก็เท่ากับสิบเอ็ดในตัวเก่านะครับเนาะงวดล่าสุด ก็ได้หนึ่งสองสาม อ่า สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งก็ออกสามสามสองครับนี่ครับออกสามสามสอง งวดนี่ มาสองตัวเลยครับนี่เขาลักลอยพร้อมครับนี่ มาสามตัวเลยงวดล่าสุดเนาะ เขาลักลอยพร้อมครับ มานี้เฮาสิมาเบิ่ง งวด ประจำวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ว่าพ่อน้อยสิบวกเลขถือว่า มาบวกกันเลยครับบัดนี้ เจ็ดบวกสองก็เท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่ง ก็เท่ากับสิบ ก็ได้ศูนย์ครับ ศูนย์หนึ่งสองอ่าก็ถึงเนาะ ศูนย์หนึ่งสอง เอาไหมจะกรอบนะครับเนาะ เจ็ด บวกสองก็เท่ากับเก้าก็ได้เก้าเก้าบวกหนึ่ง ก็เท่ากับสิบอ่าโอเคครับถูกต้อง ก็ได้ศูนย์ ศูนย์หนึ่งสองสำหรับ อ่าสูตรเด่นสูตรนี้แต่ว่าเพิ่นกับเขาลักหน่วยมานะครับ สังเกตว่าที่เดินทางลักหน่วยหลายเนาะครับเนาะ หลายกว่าหลักสิบอ่าเขาทางหลักสิบนี่ ครับ สี่งวดนะครับหนึ่งสองสามสี่ เขาทาง อ่าหลักหน่วยนี่เจ็ดงวดนะครับเนาะเจ็ดงวดเลย อ่า บางคน ก็ถือว่าโอ้ มีเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะเพราะว่า เบิ่งเบิ่งประวัติแล้ว เดินทางหลักหน่วยดีนะครับเนาะสำหรับสูตรเลขเด่นสูตรนี้ บังเอิญก็ชนกับ หลักหน่วยของเฮานะครับเนาะอ่า นี่พ่อน้อยมาคำนวณให้ เอฟ ซี ได้ชมอีกครั้งหนึ่งว่าอ่าอาจ ให้ เอฟ ซี มีความมั่นใจ ว่าเลขเด่นพ่อน้อยนี่ก็คือมีที่มาอยู่ บ่ได้เขียนมาลอยๆนะครับเนาะก็มี การคำนวณให้ เอฟ ซี ได้ชม อาจจะเป็นระยะสั้นแต่ว่าก็เป็นระยะที่ ก็เดินได้คำนวณเดินดีอยู่นะครับเนาะทั้งหมดก็เก้างวดก็บ่ถือว่าสั้นนะครับเนาะ ก็โอเคอยู่ ประมาณเท่านี้ก็ ผมว่ากำลังดี ถ้าเดินยาวเกินไปผมว่าอ่า มันก็อาจจะเป็นสูตรที่เหนื่อยล้านะครับเนาะ สำหรับผู้ที่ชอบ สูตรแบบนี้ ก็แคปหน้าจอ ไว้นะครับเนาะบางคนก็มักคำนวณคือพ่อน้อย สำหรับคลิปนี้ผู้ใดชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้พ่อน้อยนะครับเด้อจะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไป ผู้ใดชอบก็จัดผู้ใดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะสูตรนี้เป็นสูตรใหม่แล้วครับ เอฟ ซี เพิ่งลงช่องได้ อ่างวดนี้ก็สิเป็นงวดแรก อ่าเดี๋ยวพ่อน้อยสิเฮ็ดสัญลักษณ์ไว้นะครับเนาะว่า อ่าพ่อน้อยได้นำ ลงช่อง งวดนี้เป็นงวดแรก เป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ ก็พ่อน้อยก็ สวัสดีครับ